เดี๋ยวผมจะพาเดินย้อนเข้าดูนะครับ การทำ เบื้องหลังการแกะสลักปราสาทนะครับ ตรงนู้นจะมีทีมช่างอยู่เดี๋ยวผมจะขอ เข้าไปดูใกล้ๆว่าการทำเขาทำแบบไหน แต่มีเพลงนะครับไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือไม่ นี่ครับ ความยิ่งใหญ่ของวัดภูม่านฟ้านะครับ ปราสาท สิ่งก่อสร้างสมัยใหม่ครับ ก็ ไม่ใช่เรื่องยาก พอมโนดูออกครับ การใช้เครื่องจักร แต่ผมก็ยังเหลือเชื่อของคนสมัยก่อนนี้เขาทำยังไงถึงสร้างได้ใหญ่โต โอ้โหลานขนาดนี้ ดูครับ นี่เป็นปราสาทสามหลังนะครับ น่าจะสร้างเท่ากัน ทุกหลังการออกแบบ นี่ครับ นี่ครับ ที่สร้างนี้ที่ทำอยู่นี้คือพระนะครับ ผู้อุทิศ กำลังแรงกายแรงใจให้กับวัดภูม่านฟ้า น่าจะของจริงด้วยซ้ำ วัดภูม่านฟ้า จะให้ดู ข้างบนก็เป็นพระธรรม เดี๋ยวผมจะ ห้ามรบกวนกำลังทำงานนะครับ วัดภูม่านฟ้า กำลังจะเป็นวัดยิ่งใหญ่ ที่สุดในแถบนี้ ของการก่อสร้างขนาดใหญ่ขนาดใหม่ที่เห็นฝั่งตรงข้ามพระนะครับ จักรยานมั่งมอไซค์มั่งนอกจากวัด นี้เป็นวัดใหญ่ครับแรงงานช่าง มาจากพระภายในวัดเกือบทั้งนั้นนะครับ เครื่องทุ่นแรงที่ใช้ในการสร้างวัดภูม่านฟ้า ไม่ต้องถาม แล้วว่าก้อนหินขนาดใหญ่นำไปตั้ง ได้ยังไง นี่ครับใช้เชน จิบจิบสมัยนี้ ถามว่าสมัยก่อนก้อนหินขนาดใหญ่ไม่มีเชน ใช้อะไรยกขึ้นไป ปริศนานี้ต้องการคำตอบครับ <laughs> เคนมีหรือเคนขนาดใหญ่สมัยนั้น เห็นก้อนหินขนาดใหญ่นั้นไหมครับมีรอยรูเจาะ ก็คือเจาะแล้วเอาเหล็กเสียบสมัยก่อนไม่มีเหล็กใช้อะไรไม้ เชือกก็คือ เชือก ร้อยด้วยไม้แล้วก็ยกลาก สมัยนี้ใช้เหล็กเสียบยกด้วยลวดสลิงด้วยรถเชงขึ้นรถแล้วนำมา ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ถอดรองเท้าก่อนขึ้นไประฆังนี้เขาบอกว่าเป็นระฆังสวรรค์นะครับ ส่วนสีหานครน่าจะเป็นชื่อผู้ผลิตระฆังนี้น่าจะเป็น ทองแดงหรือสำริดประมาณนั้นน่าจะหนักมาก ที่วัดภูม่านฟ้า
กันสามอันเลยเหรอ
เอาให้คุ้มครับ
สามอันเลยเหรอ
สมัยนี้ใส่เช่นยกเป็นเอาก้อนหิน
ครับ
สมัยก่อนใส่หยัง
บอกหูแล้ว
นี่คือ
ใช้ช้าง
คำถามงง
ฮะ
ใช้ช้าง
ช้างก็ขึ้นที่สูงไม่ได้ไงครับ
ใช้คน
ขยับ
คนเลยก็หามไม่ขึ้นไม่ได้
เขาก็จะเอาดินราด
ขยับขึ้นเลยเหรอ
เอาดินคูนขึ้นไปก่อนแล้วก็กลิ้งขึ้นไปแล้วก็ขุดดินออก
อันนี้ที่พี่พูดเหมือนผมคิดครับ
ลาก
เออ
ผมว่าใช้วันจันทร์นี้เชือกขาดแน่ใช่ไหม
ใช้ดินขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ขุดดินออก
มีสองอย่างก็คือใช้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นไป
ครับ
แล้วก็
แรงงานสมัยก่อนคนโตเลย
ดึง ช้าง ช้างก็ค่อยขยับเนาะ
ไม่โตหรอกครับคนที่บอกว่า8 ศอกอ่ะคน
ทีละนิด
พอไม่มีเนื้อเยื่อมันยืด
ช้างก็มีส่วนคนก็มี
ทีละนิดทีละ
ช้างคือ
ส่วน
นิดแล้วก็
ลากครับแต่ที่สูงนี่ไม่ใช่
ที่สูงนี่อย่าเอาดินไปคูนก่อน
เดินขึ้น
นี่คำถามคำตอบน่าจะอยู่ที่พี่พูดเหมือนผม
เนาะ
เนาะ
คิดนะ
มีช่องไหนครับเนี่ย
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ
เที่ยวไทยวะ
ครับ
อะไรนะท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
พาเที่ยว
เขาดูที่ไหนบ้างเนี่ย
นะ
เขาไม่งานดูหมดเลยเนี่ย
อันนี้เป็นช่างนะ
ตรงนี้ครับ
เป็นช่างไงวะ
ใช่
อันนี้ช่าง
เป็นช่าง
มีแค่นี้แหละครับ
ที่อยู่นี่เลย
มีแค่นี้ป่ะ
ครับข้างหน้าข้างหน้าแล้วก็ตรงนี้นะ
ก็ไม่แค่นี้ครับ <laughs> สั่งเสร็จนี้ก็น่าจะใหญ่ที่สุดอยู่แล้ว
แค่อีก มันไม่เสร็จง่ายหรอกเนาะ
ง่ายๆครับทำไปเรื่อยๆ
หมดไปกี่พันล้านแล้ว
ยุค อันนี้มาทันยุคแรก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใช่แล้ว
พี่
เราไปกราบหลวงพ่อแล้ว
ยุคกำลังสร้างนะ
กราบที่ไหนกับพระประธาน
ยุคกำลังพัฒนา
ตอนนี้ คือตอนนี้เราคือ
เราเปิดให้กราบที่ไหน
ปูหิน ปูหินนี่ครับครับ
โอเห็นนี่บอก เออ
ในพิหารนะครับ
วิหารบ่
ข้างในครับ
เราเดินดูได้ในนี้เนาะ
ได้ครับเดินนู่นนู่น
มีแค่นี้เนาะ
ครับนู่น
ข้างในมีอีกไหม
เหมือนผู้หญิงเดินไม่แค่นี้แหละครับ
ข้างในมีแค่นี้บ่
อันนี้ก็เป็นที่พักที่
ที่พักสงฆ์บ่
ร้านกาแฟร้านอะไร
แล้วกาแฟร้านอะไรบ่
เวลาคณะทัวร์คณะอะไรมาก็
แต่ เห็นกำลังก่อสร้างนี้คนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศนะครับ
แต่มันอะไรลามากับไปกัมพูชา
ใช่ครับ
โอ้ ที่บอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมมาดูจริงเหรอ
ครับ
มาดูเพื่ออะไร
นั่นสิเขาบอกเราเลียนแบบเลียนแบบก็จะทำอะไรจะทำอะไรได้เลียนแบบอะเขาบอกว่าเลียนแบบอะ
มันลามาอยู่แล้วแหละ มันลามาทุกเรื่องแหละ
มันเริ่มจากตรงนี้ครับไทยกับเขมรเคมกันตอนนี้กำลังเคมเรื่องสบายครับ
เออ ปัญหาโลกแตกจะไปเสพเลย
เมื่ อเร็วๆนี้
จบแล้ว
จะไปเสพเลยข่าวแบบนี้ขอบคุณหลายๆท่าน
ก็มีนางคนหนึ่งมาเคมเรื่องสบายเรา
รถครับรถมาแล้วครับ
โอ้จะมาจอดที่บ่
<laughs> รถเข้ามาเที่ยว
แรงงานก็เป็นแรงงานบ้านเฮาเลยเนาะ
ครับ
บ้านเฮาก็แรงงานหลักน่าจะเป็นพระนะเท่าที่ดู ก็น่าจะเป็น ที่ท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์แห่งใหม่ไปแล้วครับ วัดภูม่านฟ้า ถามว่ายิ่งใหญ่ไหมก็น่าจะยิ่งใหญ่ของในยุคนี้ครับ ถ้าสร้างขนาดนี้น่าจะใหญ่ครับเพราะว่าในรูปแบบการสร้างอย่างปราสาทไม่ได้ใช้สิ่งก่อสร้างสมัยใหม่นะครับ สร้างตามแบบของเก่าคือใช้ก้อนหินเป็นก้อนใหญ่ทับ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 กันไปครับ ส่วน ประเทศเพื่อนบ้าน เขาก็ส่งกระทรวงวัฒนธรรม มาดูหาว่าเราเลียนแบบ ถามว่าจะส่งมาเพื่อเลียนแบบเพื่อ ในเมื่อว่า ภูมิปัญญา ของโบราณเป็นสิ่งที่จับต้องได้มีสิทธิ์ที่ใครจะสร้าง แบบไหนทำแบบตามก็ได้ คุณไม่มีสิทธิ์ จดลิขสิทธิ์ <laughs> เขาเรียกจดลิขสิทธิ์ครับยิ่งมรดกโลกนะครับคุณทำไม่ได้ เขามีสิทธิ์สร้างครับ ตอนนี้กำลังใส่กันเรื่องสบายเด้ อีนางอันนั้นก็ออกมาใส่สบายไล่ว่าเฮาวักอย่างหลาย เห็นเขาสบายเที่ยวน้ำวัด หาว่าไปเอาของเขามานี่ของเก่าเขามีลวดลายจังซี่ว่าซั่นเพราะตอนนี้คนจีนมันไปใส่เที่ยวนครวัดนะสบาย ก็เลยเปลี่ยนประเด็นกันขึ้นมา ทั้งนี้ที่พักของสงฆ์แม่นบ่ครับ
สงอยู่นอกอู้
เอ้าแล้วแม่นนี่แม่นหยัง
เป็นศาลากฐินที่
บ่
ข้างในเป็นศาลาแฝด ศาลาทัน ศาลาจัดงานที่เขมรมาศาลาแฝด
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านใน ที่ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างของวัดโพม่านฟ้าก็มีอะไร นอกจาก การสร้างที่มหึมาด้านนอกไปเห็นตรงนี้ครับ ด้านในจะเป็นยังไง